มารีวิวนะครับให้พี่อนุชานะครับที่ซื้อเมื่อกี้นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวนี้ครับ Cuvave Baby นะครับตัวนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับการใช้งานคร่าวๆอ่ะนี่ผมต่อกีตาร์เข้านี่แล้วออกแอมเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบเลยเลยเห็นไหมครับใช้งานได้ง่ายนะครับผมอันนี้ จะเป็นสายชาร์จนะครับนี่เป็นอย่างนี้คืออ่าทุกอย่างยี่สิบมีนะครับอันนี้เป็นสายต่อโทรอัดอัดเสียงผ่านโทรศัพท์นะครับเวลา เราจะใช้มันเนี่ยมันก็จะต้องหาสายแบบนี้ครับคือผมมีอยู่อันนึงแต่ผมใช้นะครับเนี่ยครับสายแบบนี้นะครับ ที่มันจะเป็นอ่าขอโทษนะครับรูแจ็คแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันไม่โฟกัสเนี่ยแบบนี้นะครับผมเสียบลงไป ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็เอาเนี้ยเข้าต่อเข้ามือถือเรานะครับแล้วเราก็เล่นเลยแล้วเราก็ถ่ายคลิปไปด้วยเสียงก็จะเข้าไปที่ในมือถือเราเลยนะครับผมการใช้งานมันไม่ยากนะครับตัวนี้ง่าย ๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะ test นะครับ test คร่าวๆนะครับ หรี่ไฟแป๊บหนึ่งโอเคก็การใช้งานนะครับกีตาร์เข้าปุ๊บแล้วก็จะเปิดนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นเสียงอ่ามันจะเป็นเสียงของมันเลยนะครับ อ่าเราใส่หูฟังก็ได้นะครับตัวนี้ อ่าผมลืมบอกว่าตัวนี้ตั้งสายได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับในการใช้งานนะครับก็คือสมมติเราตั้งเนี่ยตัวนี้ผมตั้งอันเนี้ยตั้งอันเนี้ยเป็นอ่าเสียงคีย์นะครับตัวนี้ ถ้าเราจะตัวนี้เป็นเสียงแตกนะครับ อ่าต่อไปตัวนี้เป็นผมตั้งเป็นเออตอนแรกผมตั้งเป็นโซโล่นะครับ ขออภัยนะครับมันอาจจะจี่นิดนึงเพราะว่าเสียงมันห่างกันนะ นี่ครับ โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับใช้งานง่ายมากนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าแบตนะครับอันนี้เป็นสัญญาณบลูทูธนะครับเปิดเพลงเข้าได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผมอันนี้ อ่าเวลาการตั้งนะครับ สมมติอันนี้อ่าตั้งมาที่ clean ก่อนนะ clean นี่เสียง clean ใช่ไหม สมมติเราอยากตั้งนะครับ เรากดสองอันนี้ครับคู่กันนะครับปุ๊บมามันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยมันจะกระพริบใช่ไหมครับเราก็เราอยากได้เสียงอะไรนะครับเราก็คือเปิดทุกอย่างปิดก่อนก็ได้ปิดปิดปิด ปิดเลยครับอ่าอันนี้เป็นอ่าปิด ปิดก่อนก็ได้ปิดทุกอย่างเลยครับ อ่าปิดเลยปิดทุกอย่างเลยครับก็คือตอนนี้มันจะไม่มีอะไรเลยครับทุกอย่างมันจะแบบ นี่ทุกอย่างมันจะเป็นเสียงบายพาสเลยนะครับอันนี้ เสียงบายพาสของกีตาร์ผมเลยนะครับ อ่าเราอยากใส่อ่าแอมนะครับตัวนี้แอมเราก็เปิดขึ้นมาแล้วเราก็เลือกหัวแอมครับ เราก็ปรับ gain กับโทนไว้ตรงกลางนะครับง่ายๆนะครับผมอ่านี่เป็น volume รวมเนาะไว้ที่สักบ่ายสามก็ได้กำลังดีหัวแอม เลือกหัวแอมอะไร เลือกหัวแอมอันนี้เป็น volume รวมนะครับหัวแอม overdrive เอา overdrive แรงๆนิด distortion อ่ะแล้วก็ปรับ gain เนี่ยครับโทนก็จะปรับได้ครับ gain อ่ะทีนี้เราได้หัวได้เสียงแตกแล้วใช่ไหมครับเราอยากใส่ delay กดอันนี้ครับกดต้องกดให้ไฟขึ้นนะครับปุ๊บไฟขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับได้ยินไหมครับอ่าผมปรับขึ้นมานะครับ delay นะครับสีฟ้านะครับ อ่า mix เยอะไปนะครับเสียงมันดังเยอะไปเบาครับ ได้ เนี่ยครับมันก็เล่นได้ครับผมถ้าเราไม่ชอบ delay ปิดครับอ่าการเปิด modulation นะครับเปิดง่ายๆครับมันไม่ต้อง แค่กดตัวนี้ครับ แต่เราปิด delay นะครับปิดไปเลย delay ปิดไปเลยนะครับผมปิด delay ไปเลยมันก็จะดับแล้วเราก็มาสมมติอันอันอันนี้เป็นคอรัสนะ อันขวาเป็น flanger นะครับ ถ้าเล่นหมอลำนะครับเราก็ปรับมาที่เสียงแอม clean ครับ เสียง clean นะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่เราจะใส่นะครับอ่าเมื่อเราเลือกเป็นเสียงแตกแล้วกันอ่าอันนี้ modulation ปิดไปเนาะ เสียงแตกแล้วกันนะ ถ้าอยากใส่ตอนนี้เราได้เสียงแตกแล้วใช่ไหมครับ เราอยากใส่ตู้แอมนะครับเราอยากเลือกตู้แอมให้เสียงมันหนาๆหน่อยก็เปิดตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดนะครับ อันนี้คือไม่มีตู้แอมนะครับเป็นเสียงแตกก้อนเลยนะครับพอเปิดตู้แอมนะครับ เนี่ยครับจะมีหลายตู้นะครับ อ่าเนี่ยครับแค่นี้ครับอยากใส่ reverb ก็เปิดขึ้นมาครับ reverb เปิดขึ้นมา เนี่ยครับ ตอนไม่เปิดนะครับ พอเปิด reverb ครับ เนี่ยครับแล้วก็ใส่ delay เข้าไป ให้ให้มันแบบสุดเลยเปิดครับใส่ delay เข้าไปเลยครับผม อ่าใส่ delay เข้าไปนะครับ ชอบ สมมติว่าพี่ชอบใช่ไหมครับ กดค้างครับ สมมติเราจะเอาใส่ไว้ตรงไหน A B C นะครับ เอาเราเอาใส่ไว้ที่ A นะครับผม กดค้างนะครับ เอาใส่ไว้ที่ B ก็ได้ครับ กดค้างนะครับ ปึ๊บ รอไฟกระพริบครับ อ่า ไฟกระพริบจบนะครับ จบแล้ว เท่ากับว่าได้เสียงแล้ว แล้วก็ออกครับ ออกกดข้างนะครับ คู่นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่ที่แบงค์ A แบงค์นี้นะครับ คือเสียงที่พี่ตั้งเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง clean ที่เราตั้งไว้ตอนแรกอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นเสียง clean ที่ผมตั้งไว้แต่ตอนแรกอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็โซโล่ครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ผมไปถึงก็ใช้งานได้เลยครับ แบตก็สายชาร์จทุกอย่างยี่สิบนะครับ แล้วการที่เราเชื่อมบลูทูธนะครับ เชื่อมบลูทูธนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ เชื่อมบลูทูธนะครับ การเชื่อมบลูทูธของมันนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผม อ่า เชื่อมบลูทูธนะครับ ผมสมมติเราเข้าไปที่ของนี้นะครับ เข้าไปที่ iPad หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้ครับ ที่เราจะมาทำเพลงหรืออะไรเงี้ยครับ เราเปิดไปที่เอ่อบลูทูธนะครับ เราก็จะเจอชื่อมันขึ้นมานะครับ บอกขออภัยครับ ปิดก่อน ปิดบลูทูธก่อนแล้วเปิดนะครับ ผมเปิดบลูทูธปุ๊บจะขึ้นชื่อใช่ไหมครับ Cuvave Baby นะครับ กดเลยครับปุ๊บ แล้วมันก็จะเชื่อมนะครับ พอมันเชื่อมไฟมันก็จะค้างนะครับ ผมดูไฟตรงนี้นะครับ อ่า ดูไฟตรงนี้นะครับ รอก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้มันกำลัง อ๋อ ขออภัยครับ ต้องไปอันนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ไฟกำลังขึ้นนะครับ อ่า ต้องเป็นอันนี้นะครับ อืม ไฟกำลังขึ้นนะครับ อ่า ไฟขึ้นละ ไฟค้างแล้วนะครับ ผม แสดงว่าได้แล้วนะ โอ้ เดี๋ยวนะครับ อ่า ตอนนี้คือไฟขึ้นนะครับ ผม ก็คือเชื่อมบลูทูธแล้วนะ เราก็จะเข้าไปที่เปิดเพลงนะครับ YouTube นะครับผม อ่า YouTube ของเรานะครับ แล้วเราก็จะเปิดเพลงนะครับผม พอเราเปิดเพลงอันนี้อ่ะ แล้วเราก็สามารถเล่นตะ ประมาณนี้นะครับผม ก็คือใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ วันนี้ส่งให้นะครับผม ขอบคุณครับ